Ah ah ah. Ah ah ah.
นุ่นตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 นะคะ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มันเริ่มจากเราก็ไปวัดด้วยชุดปกติทั่วไปคือใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราใส่ไปเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเวลาที่เรานั่งพับเพียบหรืออะไรเงี้ยค่ะ เสื้อมันสั้นเสื้อยืดมันก็จะเลิกขึ้นมา พอมันเลิกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเห็นหลังมันก็ดูแบบกางเกงก็เอวต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใส่เสื้อยืดกับผ้าถุง พอเสร็จจากวัดปุ๊บเพื่อนโทรมาเดี๋ยวไปทำงานที่สยามอะไรเงี้ย บางทีก็เดี๋ยวไป ซื้อของที่มาบุญครองอะไรเงี้ย เราก็ทำให้เราเนี่ยจะต้อง เอ้ยมันต้องมาเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มจากความไม่สะดวกแล้วมันก็เลยกลายเป็นไปได้ทุกที่ แรกๆมันเขินมากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เหมือนด้วยเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันแตกต่างจากที่คนปกติเขาใส่กัน มันก็เป็นธรรมดาที่เราจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนตัวประหลาดอะดูเป็นแปลกๆแบบใส่ผ้าถุงอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นเขาแต่งแบบคนทั่วไปอะไรเงี้ย มันดูเป็นจุดเด่น แล้วคนก็จะมองด้วยสายตาแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่หน่อยก็จะชื่นชม คือแม่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบบอกตลอด เพราะว่ามันเหมือนแบบบางทีเนี่ยเราไปในสังคมที่ไปมหาวิทยาลัยหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดูเราแบบทำไมต้องทำตัวเด่นอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบเอ้ยสร้างกระแส อย่างมีคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ก็แบบบางคนก็มาชื่นชม แต่ก็จะมีบ้างที่เหมือนแบบ ทำไมอ่ะก็แค่อยากดัง ก็แค่อยากเป็นเด็กแนวทำตัวแตกต่างอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็บางทีมันก็เหมือนรู้สึกเสียใจว่าแบบ มันอะไรเนี่ย ก็ทำจริงๆ ไม่ได้ว่าแบบอยากจะดังหรืออยากจะสร้างกระแสอะไรเงี้ย แม่ก็จะคอยบอกอะค่ะว่าจริงๆแล้วเราถามตัวเองว่าเราอะทำแบบนี้เพราะอะไรดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเวลาที่เราใส่ไปกันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย คนเขาจะรู้สึกชื่นชมนะ รู้สึกว่าแม่ลูกนี้น่ารักจังเลย
ผ้าถุงเนี่ยนะคะมีผลต่อจิตวิญญาณมาก คุณลองเปลี่ยนจากกางเกงยีนมาเป็นผ้าถุงดูสิคุณจะรู้เลยว่าจิตใจของคุณจะอ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวลเหมือนกับที่คุณใส่ผ้าถุงจริงๆแล้วคุณลองเปลี่ยนผ้าถุงแล้วกลับไปใส่กางเกงยีนหรือขาสั้นดูสิคุณก็จะรู้สึกว่าจิตใจของคุณเนี่ยเฮลเย้วมันไปตามเสื้อผ้าที่ใส่มันมีผลต่อจิตใจจริงๆค่ะคุณแม่จริงๆแล้วอีกซีกโลกหนึ่งของคุณแม่เป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าที่เก๋ไก๋เปรี้ยวอะไรนี่แหละ แต่ว่าอีกในโลกของความเป็นจริงในชีวิตของคุณแม่ก็คือก็จะออกแบบเสื้อผ้าให้กับน้องนุ่นแล้วก็น้องไอโกะ ทุกๆชุดคุณแม่จะออกแบบให้เป็นแบบคล้ายๆกันเปลี่ยนแปลงแต่สีเพื่อที่ว่าจะใส่ได้บ่อยๆซ้ำๆกันก็จะได้ดูไม่น่าเกลียด
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ตู้เสื้อผ้าของนุ่นกันแล้วนะคะ เราลองมาดูดีกว่าค่ะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ตึง เนี่ยค่ะก็จะมีเสื้อที่นุ่นใส่เป็นประจำทุกวันนะคะก็จะมีประเภทคอบัวแล้วก็คอบัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คอบัวแล้วก็มีคอจีนค่ะ นี่ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผ้าถุงเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยสามารถที่จะเสื้อหลายสีเนี่ยสามารถที่จะใส่กับผ้าถุงตัวเดียวกันได้อย่างเช่น ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถใส่ได้ทั้งกับสีเหลืองก็ได้ หรือว่าจะใส่กับสีส้มก็ได้ ถ้าเราอยากจะคงความเป็นไทยเนี่ยแต่เราไม่ไหวจริงๆกับการที่ต้องแบบตายแล้วผ้าถุงสมิธเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาผ้าไทยเนี่ยมา adapt ในแบบที่เราชอบก็ได้เราอาจจะเลือกใส่เสื้อที่ทันสมัยแล้วเราก็ปะลายไทยเอาเป็นเหมือนแบบพวก handmade นะคะที่เดี๋ยวนี้เขามีกันก็อาจจะเอามาเล่นแถบผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการรักความเป็นไทยได้นะก็จริงๆแล้วเนี่ยผ้าไทยก็มันไม่ได้เข้าถึงยากอะไรอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกหยิบ เลือกแต่งอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นเด็กแนวอีกแบบนึงนะถ้าเกิดเราจะลุกขึ้นมาเล่นผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องแบบเฉยๆแบบนุ่นก็ได้อาจจะแบบแฟชั่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ที่เราชอบเนี่ยเราก็จะได้ไม่รู้สึกเขินด้วยแล้วมันก็เป็นการ อนุรักษ์ความเป็นไทยในแบบฉบับของวัยรุ่นด้วย
Ah ah ah. Ah ah ah.